ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์นะคะร่วมกับสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ และสมาคมการค้านักธุรกิจสากล ร่วมกันจัดงานประกาศรางวัล Asia Top Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมบันเทิง จึงเกิดเป็นรางวัลอันทรงเกียรติของคนเอเชีย โดยได้มีการจัดงานไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยได้รับเกียรติจากผู้แทนพลเอกบัณฑิตนะคะนายกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์และองคมนตรีในรัชกาลที่สิบ พร้อมด้วยเหล่าบรรดาผู้สนับสนุนมากมายนะคะ ให้เกียรติเข้าร่วมงานณหอประชุมกองทัพอากาศดอนเมือง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรอภินิตาชัยชนะค่ะ ประธานองค์กร UNPKFC หรือ United Peacekeeper Federal Council ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรพชิตาเป็นภักดีนะคะ นายกสมาคม เอส เอ็ม อี Go Inter ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณอ้ำนะคะ คุณรัฐลีติกุลค่ะ ที่ให้เกียรติองค์กรได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในร่วมของผู้ร่วมจัด Asia Top Award นะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ ที่ได้เป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้กับกลุ่มพลังซอฟต์พาวเวอร์เยาวชนทั่วเอเชียผู้ที่มีผู้อิทธิพลมีชื่อเสียง แล้วก็ผู้ที่จะมีบทบาทในอนาคต และเป็นผู้นำในอนาคตค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของการคัดเลือกครั้งนี้นะคะ ทางชมรมพัฒนาธุรกิจนะคะ ได้เล็งเห็นว่าบุคคลที่สำคัญเป็นบุคคลที่มีอิทธิพล คือพูดง่ายๆว่าก็คือพลังซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งสามารถกระจายอำนาจอ่อนนะคะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือหลักเกณฑ์ในการพัฒนาก็คือเป็นบุคคลสาธารณะ และเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็มีผู้ติดตามจำนวนมาก เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ต่อไปจะเป็นพลังอ่อนในข้างหน้าที่จะขับเคลื่อนนานาชาติ โดยเฉพาะเอเชียของเรานะคะ ให้เกิดความเข้มแข็ง แล้วก็เกิดความการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักแสดง บุคคลที่มีอิทธิพล นักอินฟลูเอนเซอร์ เยาวชนนะคะ และผู้นำในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นบทบาทสำคัญในเรื่องของ Asia Top Award ครั้งที่สอง แล้วเรามั่นใจค่ะว่า Asia Top Award ครั้งที่สามเนี่ยจะมีการดำเนินการต่อไปที่พัฒนาศักยภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดงานวันนี้นะคะ มาแล้วก็เห็นถึงความสำเร็จเห็นกลุ่มแฟนคลับมากมายของบุคคลที่มีอิทธิพลหรือว่าเป็นนักอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้ติดตาม บุคคลเหล่านี้มานะคะ แล้วเรารู้สึกว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มความหวังที่ ชัดเจนให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้นำสิ่งเหล่านี้ที่ได้รับ ได้นำไปต่อยอดชีวิต ต่อยอดสังคม พัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมให้มากที่สุด ขอบคุณค่ะ